เคยสงสัยกันไหมครับว่า เรื่องราวในตำนานที่ยิ่งใหญ่เนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องจริงของคนคนหนึ่งได้ยังไง จากสามัญชนธรรมดา กลายมาเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แล้วเรื่องราวของท่านก็ถูกเล่าขานต่อมาจนกลายมาเป็นมหากาพย์ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ ถ้าพูดถึงวรรณกรรมสงครามสุดคลาสสิกของไทย ชื่อราชาธิราชต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆแน่นอนเลยครับ เรื่องราวของกษัตริย์ การทำศึก กลยุทธ์ต่างๆ ที่เราอ่านแล้วก็แบบ โอ้โห สุดยอดมาก แต่คำถามก็คือ เบื้องหลังตัวหนังสือเหล่านั้นเนี่ย ใครคือราชาตัวจริง กษัตริย์องค์แรกผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่เป็นต้นเรื่องของตำนานทั้งหมดนี้ ท่านเป็นใครกันแน่ครับ เอาละครับ เรามาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมกันดีกว่า เรื่องราวของพระองค์เนี่ยนะ ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากจุดที่ โอ้โห แทบจะเรียกว่าติดลบเลยก็ว่าได้ ตัวละครเอกของเราในวันนี้เนี่ยมีชื่อเดิมว่ามะกะโทครับ เกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ก็คือเป็นลูกชาวนาธรรมดาธรรมดาในครอบครัวที่ยากจน ไม่ได้มีเชื้อสายกษัตริย์อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ชีวิตก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ด้วยความมุมานะ เขาก็ผันตัวจากลูกชาวนามาเป็นพ่อค้าเร่ จนได้เดินทางไปถึงอาณาจักรสุโขทัยที่กำลังรุ่งเรืองสุดๆ แล้วก็ไปเข้ารับราชการที่นั่นล่ะครับ ความสามารถของเขามันไปเตะตาพ่อขุนรามคำแหงเข้าอย่างจัง จนได้รับการโปรโมทแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว แล้วจุดเปลี่ยนที่พีคที่สุดในชีวิตของเขาก็มาถึงครับ มีเรื่องเล่ากันว่านะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นตำนานก็ได้ คือมะกะโทเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ นั่นก็คือ ลักพาตัวเจ้าหญิงสร้อยดาว ซึ่งเป็นถึงพระราชธิดาของพ่อขุนรามคำแหง หนีกลับบ้านเกิดตัวเองซะเลย ดูไทม์ไลน์ชีวิตของท่านสิครับ คือจากคนธรรมดาธรรมดาในปี หนึ่งสองห้าสาม แป๊บเดียว ปี หนึ่งสองแปดเจ็ด ได้เป็นกษัตริย์แล้ว โอ้โห ใช้เวลาแค่ไม่กี่สิบปีเท่านั้นเอง พลิกชีวิตแบบสุดๆเลย คำถามคือ แล้วเขาทำได้ยังไง จากคนที่ไม่มีอะไรเลยจะไปตั้งอาณาจักรได้ยังไง กุญแจสำคัญมันอยู่ที่จังหวะครับ จังหวะที่การเมืองในยุคนั้นเนี่ยมันกำลังปั่นป่วนสุดๆ คือตอนนั้นเนี่ยนะครับจักรวรรดิพุกามที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาลงแบบสุดๆเลย เพราะโดนกองทัพมองโกลบุกเข้ามาตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้พวกเจ้าเมืองต่างๆ ตามชายแดนก็เริ่มแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้ว แล้วก็พากันแข็งข้อตั้งตนเป็นอิสระกันใหญ่เลย มะกะโทเห็นช่องว่างตรงนี้พอดีเลยครับ เขาเลยวางแผนซ้อนแผนที่ต้องบอกว่าฉลาดแกมโกงสุดๆ เริ่มจากแกล้งๆไปผูกมิตรกับเจ้าเมืองเมาะตะมะ ชวนมาจัดงานแต่งงาน แต่พอเขามาถึงงานเลี้ยงเท่านั้นแหละครับ ปัง ลอบสังหารซะเลย แล้วก็ยึดเมืองท่าสำคัญนั่นมาเป็นของตัวเอง แล้วที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เขามี back ดีครับ back ที่ว่าก็คือพ่อตาของตัวเอง พ่อขุนรามคำแหงแห่งสุโขทัยนั่นเอง การมีสุโขทัยหนุนหลังเนี่ยทำให้เขามีทั้งความชอบธรรม แล้วก็มีกองกำลังที่พร้อมรบ และในที่สุดครับ ปีคศ หนึ่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด วันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก มะกะโทก็ได้ประกาศตัวเป็นกษัตริย์อย่างเป็นทางการ สถาปนาอาณาจักรอิสระแห่งใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าอาณาจักรมอตามะ ส่วนตัวท่านเองก็มีพระนามใหม่ว่า พระเจ้าฟ้ารั่ว แต่การเป็นใหญ่น่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะในพื้นที่เดียวกันก็ยังมีขุนศึกอีกคนหนึ่งที่กำลังมาแรงเหมือนกัน คือตะละใบแห่งเมืองพะโค ก็เลยกลายเป็นคู่แข่งกันไปโดยปริยาย แต่ตอนนั้นศัตรูที่ใหญ่กว่า คือผู้กาม ทั้งสองคนเลยต้องแบบพักรบกันก่อน แล้วหันมาจับมือกันชั่วคราว วิธีผนึกพันธมิตรก็คือ แลกลูกสาวกันแต่งงานนั่นเอง แล้วแผนนี้มัน work ซะด้วยสิครับ พอรวมพลังกันปุ๊บ ในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก กองทัพผสมของพระเจ้าฟ้ารั่วกับตะละใบก็สามารถต้านแล้วก็เอาชนะกองทัพผู้กามที่บุกมาได้แบบขาดลอยเลย ถือว่าเป็นการปิดฉากอิทธิพลของผู้กามในดินแดนตอนใต้อย่างสมบูรณ์ แต่ก็นะครับ พอศัตรูร่วมกันหายไป คู่แข่งก็กลับมาเป็นคู่แข่งเหมือนเดิม สุดท้ายเรื่องมันก็ต้องมีคนเดียวที่จะเป็นใหญ่ที่สุด การตัดสินชี้ขาดก็เลยเกิดขึ้นบนหลังช้างครับ ยุทธหัตถี แล้วผู้ชนะก็คือ พระเจ้าฟ้ารั่ว พระองค์เลยได้รวบรวมดินแดนของชาวมอญทั้งหมดไว้ใต้การปกครองแต่เพียงผู้เดียว แต่พระเจ้าฟ้ารั่วไม่ได้เป็นแค่นักรบที่เก่งกาจนะครับ บทบาทในฐานะนักปกครองของท่านเนี่ยก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลย สิ่งที่พระองค์ทำแล้วมันเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปเลยก็คือ การรวบรวมดินแดนของคนพูดภาษามอญสามแห่ง คือพระซิม พระโค แล้วก็มอตมะ ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จเป็นครั้งแรก นี่คือรากฐานสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้วัฒนธรรมและตัวตนของชาวมอญเนี่ยยังคงอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ และมรดกชิ้นที่สำคัญที่สุดที่พระองค์ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังก็คือ การสั่งให้มีการรวบรวมและบัญญัติกฎหมายขึ้นมาเป็นครั้งแรกในภูมิภาคนี้เลยครับ เราเรียกกันว่าธรรมศาสตร์ ซึ่งมันก็คือการเอากฎหมายที่อิงหลักพุทธศาสนา กับธรรมเนียมท้องถิ่นมารวมกัน ตรงนี้แหละครับที่แสดงให้เห็นนิสัยทัศน์ที่ไกลมากๆของท่าน เพราะกฎหมายที่ท่านสร้างขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีผลแค่ในอาณาจักรของท่านเองนะ แต่มันกลายเป็นต้นแบบกฎหมายที่ทั้งพม่า และสยามเอาไปใช้ต่อเนื่องกันอีกตั้ง หกร้อย ปี โอ้โห สุดยอดจริง ๆ พอมาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมการเดินทางทั้งหมดของชายคนนี้แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะวนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ นั่นก็คือวรรณกรรมเรื่องราชาธิราชนั่นเอง จุดเริ่มต้นคือบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ มะกะโท หรือพระเจ้าฟ้ารั่ว ผู้ที่สร้างอาณาจักรขึ้นมาด้วยสองมือ ท่ามกลางความวุ่นวาย จากนั้นเรื่องราวของท่านแล้วก็กษัตริย์องค์ต่อๆมาในราชวงศ์ก็ถูกบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ในพงศาวดารของชาวมอญ และนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายครับ พงศาวดารฉบับนั้นเองที่ต่อมาถูกนำมาแปล เรียบเรียง แล้วก็ดัดแปลงจนกลายเป็นสุดยอดวรรณกรรมของไทย ที่ชื่อว่าราชาธิราชที่เรารู้จักกันดีในทุกวันนี้นั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดของพระเจ้าฟ้ารั่วเนี่ย มันเลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เรานะครับว่า เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้เนี่ย มีสักกี่เรื่องกันที่มันเริ่มต้นมาจากความฝัน ความทะเยอทะยาน ของคนธรรมดาธรรมดาแค่คนเดียว